ครับสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มีปัญหาคือ ปั๊มน้ำนะครับไม่ทำงานไฟเข้าเสียบแล้วไฟเข้าครับ เช็คไว้ตั้งแต่ เมื่อวานนี้คือเสียบแล้วไฟเข้า แต่ว่าเครื่องไม่ทำงานนะครับ เราก็จากกูรูก็สันนิษฐานสาเหตุก็คือว่า น่าจะเป็น อาจจะเป็นแกนล็อกที่ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับมันต้องถอดดู หรืออาจสาเหตุหนึ่งก็ capacitor เสียนะครับสองสาเหตุ นะครับเดี๋ยวเรา ลองมาแก้ไขแล้วมารื้อดูนะครับอันนี้ก็เผื่อจะได้เป็น แนวทางในการ ซ่อมแซมนะครับแก้ไขให้กับหลายท่านที่มีเครื่องปั๊มน้ำประเภทนี้นะครับ อันนี้รู้สึกจะ HP 0.5 นะ 0.5 แอมป์ นะครับ ส่วน capacitor นะครับก็อยู่ที่ รู้สึกจะ 12 ไมโครฟารัด นะครับ 12 ไมโครฟารัด นะครับเดี๋ยวเราลองมารื้อดูนะครับผม ครับ ก็พอดี ได้ ทำการนะครับตรวจเช็ค นะครับตัว capacitor แล้วเอาตัวใหม่มาลองใส่นะครับ ทดสอบนะพอดีไม่มี มัลติมิเตอร์ที่สามารถเช็ค capacitor ได้ นะครับ ก็เลยไปเอาตัวใหม่มานะครับ ซึ่งก็มาสับเปลี่ยนดูแล้วก็ไม่มีผลนะครับก็เลยต้องใช้ตัวเดิมกลับเข้าไปใหม่ นะครับก็ สรุปก็คือ capacitor ยังใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็ จะทำการ <coughs> รื้อดูแกนว่าติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามารื้อกันต่อไปครับ ทุกท่านครับพอดีหลังจาก <coughs> ถอดฝาครอบเนาะ ก็ แกนนี้ไม่ค่อยหมุนนะครับ พอดีผมใช้โซเน็กนะครับฉีดแล้วก็ งัดดูนะครับ ก็ตอนนี้ก็หมุนปกติ นะครับ เครื่องก็เก่ามากแล้วนะครับก็ตรงไหนที่มันเป็นสนิมอะไรผมก็ใช้โซเน็ก ฉีดไล่นะครับพวก สนิมต่างๆนะครับ ก็ถ้าในอนาคตถ้ามีการถอดอะไรอีกมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องหัวน็อตเสียอะไรเพราะว่าสนิมมันเยอะนะครับ เครื่องนี้ก็น่าจะ20 กว่าปีแล้วนะครับแต่เราก็ยังใช้อยู่ สรุปนะครับ การที่ไฟเข้าแล้วก็ มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ น้ำไม่ขึ้นนะครับ นะไม่หมุนนะครับ เช็คที่ capacitor แล้วไม่เสีย นะครับกลับมาใช้ตัวเดิม นะครับ ที่แกนตรงนี้นะครับไม่หมุนตอนนี้ก็หมุนแล้วนะครับ ช่วยก็คือเอาโซเน็กช่วย นะครับ ถ้ามันไม่ได้จริงๆ ก็ต้องถอดใบพัดนะครับ ถอดใบพัดตัวนี้ออกแล้วก็ใช้พวก ประแจล็อกนะครับคีมล็อกอะไรก็ได้งัดนะครับ แต่อันนี้งัดได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ ลองต่อไฟดู นะครับ ก็โอเคนะครับ ปัญหานี้ก็จบนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ถ้าใครมีปั๊มน้ำชุดนี้นะครับ แล้วก็มีปัญหาตรงนี้ก็ให้เช็คที่ capacitor ก่อน นะครับ ว่าเสียไหม แต่ผมไม่มีมัลติมิเตอร์ที่เช็ค capacitor โดยเฉพาะ ก็เลยต้องลงทุนไปซื้อมาใหม่ ในสเปคเดียวกันคือ 12 ไมโครฟารัด มาเช็คดูก่อน แล้วก็ยังใช้ได้ปกติก็ตัวเก่ากลับมาใช้ นะครับ ก็มาเช็คที่แกนแกนก็หมุนแล้วนะครับ แกนหมุนแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้แล้ว นะครับ ก็เราก็จะประกอบพวกนี้กลับเข้าไป นะครับ แล้วก็ไปติดตั้งที่เดิม เพราะว่า ตรงหน้างานนะครับ เราไม่สามารถที่จะ service ได้เพราะมันแคบนะครับ ก็โอเคใช้ได้นะครับ ทุกท่าน ก็เพื่อเป็นไอเดียให้ทุกท่านได้แก้ไขนะครับ ไม่ต้องถึงมือช่างนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับผม